เราชื่อเฟิร์น ใช่ค่ะ เฟิร์นเป็นนางงาม ถ่ายรูปดีกว่า ไม่ไม่ไม่ อืม หมดกัน
จริงอ่ะ
ตกงาน
เจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีมีอะไรให้ทำเหรอคะ
มีงาน งานสบายสบาย ทำเปล่า
ทำค่ะทำทำ
งั้นเตรียมของวันนี้
ฮะ
พร้อมไหม
โอเคค่ะโอเค
ง่ายๆ ลงชุมชน เรียนรู้วิถีเขา แล้วก็ถ่ายรูปกลับมาจ้ะ
แค่เห็นที่นอนอ่ะ ก็อยากจะหนีกลับบ้าน
ง่ายๆ งานสบายๆ
บรรยากาศแบบนี้ชวนให้คิดถึงอะไรบางอย่าง
น้องทำไรอ่ะ เห็นมะพร้าวพี่ไหม พี่จะเอาไปทำกับข้าวอ่ะหามะพร้าวไม่เจอ
อยู่นี่ค่ะ
ไปไปทำกับข้าวพี่เลย
ยกแรกรับบทนางพาย นี่แค่ลงก็ยากละ
พี่มันจะหล่นไหมเนี่ย
เจ้หลอกดาวอ่ะ ไหนว่างานสบายไง
เจ๊
บ่นพอยัง
พอแล้ว ไปแล้ว
มีงานอีกนะ
ไม่เอาอ่ะ จะกลับบ้านแล้ว
โอ้ขี้แพ้ แล้วแต่ ฉันโทรหาคนอื่นก็ได้นะอืม
เอาก็เอา ถึงแล้ว
อ่ะลูกเก็บเนี่ยเนี่ยดูใบอย่างเงี้ยลูกใช่อันนี้มันมันโดนฝนลูกเออ ฮัลโหลว่าไง ไม่สนุกเหรอ เฮ้ยมันสนุก อย่าคิดอะไรเยอะ แล้วแกจะชอบเชื่อฉันอืม
โอ้ น้อง สวยขนาดนี้ ไหวเหรอ
สบาย
อืม ไม่นัก
โอ๊ย
น้องจะกินอะไร
อืมปลาทูค่ะ
สอง
อืม เฟิร์น พี่ถามอะไรหน่อยสิ
ทำอะไรคะพี่
ไปมาก็หลายที่ ได้อะไรมามั่ง
ก็ได้นะคะ ได้ชิมผลไม้ชุมชนแบบสดๆ
มันจะเปรี้ยวมาก
ได้อวดฝีมือการทำอาหาร ได้ความอบอุ่น ได้เห็นชีวิตและความมีน้ำใจ และได้ความสุข ฮัลโหลพี่ที
จ้า
หนูเสร็จงานแล้วนะพี่ มีมีที่ไหนต่ออีกคะ หนูพร้อมเลย
ไม่มีแล้ว กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
จ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยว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 ค่ะพี่ที ขอบคุณนะคะพี่ ฮัลโหลแม่ เดี๋ยวเฟิร์นกลับบ้านไปหาแม่นะ
ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ